ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็กลับมาเจอกับพิมอีกแล้วนะคะ วันนี้เปิดคลิปมาแบบหน้าซีดๆเลยนะคะ เพราะว่าพิมยังไม่ได้ทาปากเนาะ เพราะว่าคลิปนี้นะคะ พิมจะมารีวิวลิปค่ะ ที่เป็นลิปที่ถูกและดีนะคะ อันนี้ โนสปอน นะคะ บอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปเลย นี่นะคะ แบรนด์ที่พิมจะนำมาในวันนี้ก็คือแบรนด์ Supershades นะคะ จริงๆต้องบอกก่อนว่าพิมเคยใช้แบรนด์ Supershades มานานมากแล้วนะคะ ตั้งแต่แบบสมัยแบบเริ่มแต่งหน้าใหม่ๆเลย เขาก็จะเป็นแบรนด์เครื่องสำอางที่ถูกนะคะ แล้วก็คุณภาพดีนะคะ เหมือนแบบพวก ODBO อะไรพวกนี้นะ เขาก็จะมีขายในเซเว่นก็มีรองพื้นแบบซองหรือว่าเป็นลิปนะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์ที่ราคามิตรภาพมากๆ ลิปที่พิมเอามาอันนี้มันก็คือชื่อว่า Galaxy Dash นะคะ ซึ่งคอลเลกชันนี้มันเป็นแบบเกี่ยวกับ Galaxy ใช่ไหมซึ่งแต่ละสีเขาก็จะตั้งชื่อตามหมู่ดาวต่างๆ เขามีกันทั้งหมด 7 สี เป็นลิปทินสูตรเย็นทาลงไปบนปากเราจะรู้สึกเลยว่าเขาค่อนข้างเย็นนะ วันนี้ที่พิมเอามาให้ดูนะคะ ก็จะเป็น 3 สี แต่ว่าโทนมันจะคล้ายๆกันนะคะ GD01 GD08 แล้วก็ GD14 นี่โทนสีเขาก็จะเป็นแบบนี้เลย คือพิมเป็นคนชอบสีแบบแดงๆกำๆบอกตรงว่า 7 สีอ่ะมันสีค่อนข้างที่จะคล้ายกันนะคะ ก็ไม่ได้ต่างกันมาก มันจะเป็นโทนแบบโทนแดงๆ ก็เลยซื้อมาแค่ 3 สีที่รู้สึกว่ามันทาแล้วคิดว่าจะสวยนะคะ แต่ว่า 3 สีนี้คือสีค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันนะเดี๋ยวดู packaging ก่อน packaging เขาจะมาเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นแท่งยาวๆแบบนี้นะ ซึ่งพิมรู้สึกว่าแบบนี้มันจะทำให้เวลาเราพกไปไหนอ่ะค่อนข้างสะดวกนะคะ เพราะว่าไม่กินพื้นที่เนาะ แท่งมันไม่ได้อ้วนนะคะ มีความเพรียวสูงแบบนี้เนาะ พอเราเปิดนะคะ มันก็จะต้องหมุนข้างล่างอย่างนี้ เริ่มจากสีแรกนะคะ ก็คือสี GD01 ก่อนละกันนะคะผมจะสวอชหลังมือให้ดู โทนสีเขาก็จะเป็นสีแบบนี้ทุกคน คืออันนี้มันจะมีความแบบแดงๆก่ำๆนะคะ แดงเชอรี่ แดงเลือดนกเลือดหมูนะคะ มันก็จะประมาณนี้ จะบอกว่าสีนี้ทา ombre สวยมากเลยนะ สีเขาก่ำมากจริงๆ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ลองให้ดูทั้งปากเลยเนาะ นี่นะคะ ทาไปชั้นแรก ทุกคนเห็นไหมคือสีเขาค่อนข้างชัดนะคะ แล้วก็ทาแบบนี้ก็สวยนะ ก็คือทาข้างในที่ให้มันเข้มๆนะคะ แล้วก็เกลี่ยเนื้อเขาออกมาให้รอบปาก เนื้อของเขามันเป็นเนื้อทินนะทุกคน มันจะมีความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็เขามีส่วนผสมของ coconut oil ด้วยนะคะ มันก็จะทำให้เพิ่มความชุ่มชื้น แต่ว่าก็ควรจะทาลิปมันแหละ นี่นะคะ ประมาณนี้ อันนี้คือชั้นแรกนะคะของสี GD01 นะ นี่ พิมจะทาประมาณ 2 3 4 ชั้นนะคะ ให้ดูว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ แต่พิมจะไม่ทาเต็มปากนะคะ เพราะว่าทาเต็มปากน่าจะแบบเข้มเกินไปนะคะ ทาชั้นที่2นะคะ มันก็จะมีความเข้มขึ้นมา มันก็จะมีความดุขึ้นมานิดนึงนะคะ แต่ว่าก็ยังโอเคอยู่ เพราะว่าเราไม่ได้ทาทั่วทั้งปากเนาะ มันก็ยังจะมีความแบบ ombre อยู่นะคะ แต่ว่าส่วนอื่นๆข้างนอกเนี่ยเริ่มที่จะแบบเข้มขึ้นมาแล้วนะคะ มาฮะชั้นที่3ใครที่ชอบความแบบกำๆแบบนี้นะคะก็ทา3ชั้นกำลังดีนะคะแต่ว่าเดี๋ยวพิมจะลองให้อีกชั้นหนึ่งนะคะว่ามันจะเข้มมากขนาดไหนนะ แต่ชั้นที่3เอ้ยชั้นที่4พิมขอไม่เกลี่ยออกมาแล้วนะสีมันจะเข้มเกินไปนะคะนี่4ชั้นกำลังดีค่ะคิดว่าถ้ามากกว่านี้ก็น่าจะแบบค่อนข้างเข้มไปแล้วแต่ว่าถ้าใครที่ชอบแบบเข้มมากๆก็ทาทับไปเลยนะคะแบบอยากจะให้มันเข้มระดับไหนก็บิวเพิ่มไปนะคะไม่หนักปากเพราะเขาเป็นทินนะโอเคสีที่1ผ่านไปชอบมากเลยอะสีสวยมากเลยพิมพ์ว่าต้องมีคอมเมนต์ถามเรื่องคอนแทคเลนส์แน่เลยอันนี้พิมพ์ใส่คอนแทคเลนส์ของ Potent Color Lens นะคะสี Lisa Brown นะมาที่สีต่อไปนะคะอันนี้เป็นสีเบอร์ GD08 นะคะเดี๋ยวสวอชให้ดูหลังมือก่อนนะคะอันนี้จะมีความติดส้มนิดนึงนะคะเป็นแบบส้มอิฐนะคะส้มอิฐแบบกำๆเลย นี่ประมาณนี้ค่ะ ชั้นที่2นะคะ นี่ชั้นที่2ก็จะประมาณนี้นะคะพอมันติดโทนสว่างพิมก็เลยรู้สึกว่าถึงแม้ว่าจะทาบิวขึ้นไปนะคะมันก็จะมีความแบบยังมีความน่าดูสดใสอยู่นะ ลองชั้นที่3ค่ะทุกคน นี่ชั้นที่3พิมว่าทุกสีนะชั้นที่3กำลังดีเลย มาดูชั้นที่4นะคะขอเป็นชั้นสุดท้ายแล้วนะว่าจะได้เข้มขนาดไหน โอเคค่ะทุกคนมาที่สีสุดท้ายนะคะของ Galaxy Dash ที่พิมพ์มีนะคะเป็นสี GD14 จะมีความแบบติดแดงสว่างนะ เดี๋ยวลองดูที่ปากนะคะว่าจะเป็นยังไง อันนี้นะคะเป็นชั้นแรกของสี GD14 นะคะ โอเค มาลงชั้นที่2ชั้นที่2ก็ยังมีความแบบไม่ได้เข้มมากนะคะ พิมว่าสีเนี้ยในบรรดา3สีที่พิมสวอชมาให้ดูนะคะ สีเนี้ยเป็นสีที่เข้มน้อยที่สุดนะ ชั้นที่2ครับ ลองดูชั้นที่3นะคะ นี่ขนาดเนี่ยชั้นที่3ก็ยังจะเริ่มมีความเข้มนะคะ แต่ก็ยังเป็นเข้มที่แบบดูสดใสอยู่ดีนะ มาดูชั้นที่4กันฮะ นี่คือ4ชั้นแล้วนะคะ ก็ยังจะมีความดูไม่ได้เข้มมากอยู่ดีนะ ก็สีนี้ก็น่ารักดีนะคะ ใครที่ไม่ได้ชอบให้มันเข้มมากเกินไปนะคะ สีนี้ก็คือตอบโจทย์นะ ทั้ง3สีพิมพ์ว่าสีมันค่อนข้างที่จะคล้ายๆกันนะคะ พิมพ์สรุปอย่างนี้ดีกว่าว่าสีแรกนะคะ สี GD01 นะคะ สีนั้นจะเป็นสีโทนแดงก่ำเป็นโทนเข้มแดงเชอรี่ ถ้าใครที่ชอบความแบบว่า dark dark หน่อยนะคะ หรือว่าใครที่แบบชอบทาปากสีโทนเข้มอะไรเงี้ย ก็ควรเลือกสี GD01 นะคะ แล้วก็ GD08 นะคะ จะมีความเข้มแต่ว่าลดความเข้มลงมากว่าสีแรก จะเป็นสีที่ติดโทนส้มนิดหน่อยนะคะ สีที่3 GD14 เนี่ยสีนี้มันจะมีความแบบค่อนข้างสว่าง เป็นสีแดงติดโทนชมพูนะคะ สีแรกแดงติดม่วง สีที่2 สีส้มติดโทนน้ำตาลนะคะ ส่วนอันที่3 ก็คือสีแดงติดโทนชมพูนะคะ มันก็จะมีความ light นะคะ มันก็จะมีความสว่างนะคะ แล้วมันก็จะทำให้หน้าเราดูสว่าง ใครชอบสีไหนนะคะ ก็ลองไปตามดูกันนะคะ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างจะคล้ายกันดูสีแหละ เพื่อนๆน่าจะอยากรู้ในเรื่องของความติดทนนะคะ คือตอนนี้พิมพ์ซับออกไปแล้วใช่ไหมมันก็ยังจะมีความเป็นสีติดที่ปากอยู่ ซึ่งเป็นสีที่สวยมากเลยอะถ้าใครชอบสีนี้ก็ทาแล้วก็ซับออกไปแล้วกันนะ ลิปที่เป็นลิป tint อะเราไม่ต้องห่วงเลย เพราะว่าลิป tint อะจะมีความติดทนมากๆ โอเคค่ะ แล้วนี่นะคะก็เป็นรีวิวลิปจาก Supershades นะคะ เพื่อนๆก็ลองไปหาซื้อกันตามได้ไปหาซื้อตามกันได้นะคะ ที่วัตสันบิวเทียมมัลตี้คิดว่าในช่องทางออนไลน์เขาก็น่าจะมีนะคะ เพื่อนๆก็ลองค้นหากันดูนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พิมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะคะ ไปแล้วครับบ๊ายบาย